เนื่องจากสถานการณ์ของช่องนี้อยู่ในขั้นวิกฤต และเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดด้วย ช่วงนี้ก็เลยออกจะวุ่นวายนิดหน่อยนะ ทุกคน ถ้าเกิดว่าไม่ชอบก็สามารถพิมพ์ด่าได้เลยนะ เพราะยังไงก็อ่านหนังสือไม่ออกอยู่แล้ว ไอการเกิดใหม่นี่น่ะ ไม่ว่าจะนั่งหรือยืน จะนอนคว่ำหรือนอนหงาย ก็ไม่มีเรื่องพิเศษเกิดขึ้นสักอย่าง ชีวิตอันแสนน่าเบื่อของเลดี้ชั้นสูง ไม่มีเหตุการณ์เหมือนกับในนิยายที่เคยชอบอ่านตอนก่อนมาเกิดใหม่เลย แม้ว่าพระราชวงศ์จะมีทายาทเพียงพระองค์เดียว แต่ก็ทรงพระปรีชาสามารถยิ่งนัก สงครามข้ามทวีปก็สิ้นสุดไปแล้วเป็นร้อยปี และเมื่อมีกฎหมายห้ามสู้รบก็ทำให้บ้านเมืองสงบมากยิ่งขึ้น ถ้าให้พูดถึงเรื่องที่พิเศษก็มีอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกคือการดำรงอยู่ของปีศาจ แต่กลุ่มอัศวินจัดการได้ดีก็เลยไม่เคยเห็นสักตน เรื่องที่สองคือการดำรงอยู่ของนักเวท แต่ถึงอย่างนั้นก็มีนักเวทเพียงแค่3คนในอาณาจักรนี้ ฉันผู้มีชีวิตที่แสนธรรมดาในชาติก่อนนั้น ใช้ชีวิตตามปกติและตายเพราะอุบัติเหตุ ไม่มีแม้แต่เรื่องราวที่บ่งบอกอย่างชัดเจนว่าชีวิตที่ผ่านมาช่างโดดเดี่ยวเหลือเกิน โลกอันแสนน่าเบื่อที่ไม่มีอะไรพิเศษ ถ้าอย่างนั้น ตอนที่เพิ่งเกิดใหม่ ฉันก็ค่อยทำให้ตัวฉันพิเศษขึ้นในอนาคตก็ได้นี่นา เพิ่งจะเริ่มชันคอได้ แต่กลับอ่านเขียนหนังสือแล้วเหรอเนี่ย เพราะฉันมีความรู้เท่ากับอายุเดิมในชาติก่อนยังไงล่ะ ฉันนำหน้าเด็กในวัยเดียวกันไปตั้งหลายสิบปี คุณหนูของพวกเราเป็นอัจฉริยะแน่เลย ทุกคนที่ไม่รู้ว่าฉันเกิดใหม่ คิดว่าฉันเป็นอัจฉริยะกันหมด สุดท้ายแล้วสิ่งนั้นก็ทำให้ฉันหลงระเริงไปกับความมั่นใจที่ไร้เหตุผล และความฝันที่เหลวไหลของฉัน ท่านพ่อ หนูจะเป็นนักเวทที่ได้รับการจารึกในประวัติศาสตร์ค่ะ ฝากลูกสาวของกับผมด้วยนะครับ ได้ยินว่าเป็นอัจฉริยะงั้นเหรอ ทำให้ฉันได้พบกับท่านอาจารย์ ในนิยายแฟนตาซีบอกว่าเวทมนต์คาถาก็เหมือนสูตรคณิตศาสตร์ แต่ว่านี่มัน ชาติก่อนเราเป็นนักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์ สูตรสมการกำลังสอง ปกติก็ต้องเดินเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เหรอ มีสติหน่อยเจ้าหนู นี่ทำตามที่สอนอยู่หรือเปล่าเนี่ย คะ คือว่า และไม่นานก็ได้รับรู้ถึงความจริงอันแสนโหดร้าย แต่เพื่อปกป้องชื่อเสียงของอัจฉริยะอันไร้สาระนี่เอาไว้ ฉันพยายามจนรากเลือด อัจฉริยะงั้นเหรอ สงสัยสมัยนี้หมาหรือวัวก็คงเป็นอัจฉริยะได้สินะ แต่ก็ไม่ยอมหมดหวังในตัวเรานี่นา มองลึกเข้าไปในจิตใจของเธอดูสิ ว่ากำลังคิดว่าต้องทำให้ได้อย่างแน่วแน่อยู่หรือเปล่า แต่เวลาที่สอนเขาก็มีความตั้งใจดี ใช่แล้วมีเรื่องแบบนี้ในนิยายตั้งเยอะ เหตุการณ์น่าประทับใจที่ทำให้อาจารย์ตกตะลึงด้วยความพยายามและการไม่ยอมแพ้ เพราะงั้นถ้าพยายามอย่างหนักต่อให้เป็นคนอย่างเรา ก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ดีเปล่านะ ยอดเยี่ยมเลย สิ่งที่ฉันพยายามสอนมาจนถึงตอนนี้ ก็คือสิ่งนี้นี่แหละ สภาพที่แท้จริงของเธอที่แทบหมดลมหายใจ เพียงเพราะเวทมนต์แสงสว่างที่ง่ายที่สุดเท่านั้น ในดวงตาของฉันผู้ที่เป็นทั้งนักเวทและนักพยากรณ์มองเห็นอนาคตของเธออย่างชัดเจน บอกให้เอาไหมว่าฉันมองเห็นอะไร เสือที่มีไฟลุกโชนตัวหนึ่งลงมาจากท้องฟ้า และ มุ่งตรงไปหาเธอที่ขึ้นไปอยู่ในจุดที่ไม่เหมาะสมและทำอะไรเกินตัว แยกเขี้ยวและกระโจนเข้าใส่ คุณหนู แล้วท่านอาจารย์ก็เดินออกไปทันที ฉันเป็นลมและถูกทิ้งเอาไว้แบบนั้น ทั้งยังไม่สบายไปอีก1 วันครึ่ง ความทะเยอทะยาน ที่จะเป็นคนโดดเด่นอันไร้สาระนั่นถูกเหยียบย่ำจนแหลกสลาย ถึงจะเป็นเรื่องที่จับต้องไม่ได้ แต่การที่เสือกระโจนเข้าใส่ แปลว่าเราจะตายรีเปล่านะ เพื่อการอยู่รอด ฉันต้องทำให้ชีวิตของฉันธรรมดาเหมือนเดิม เรียนรู้มารยาทของชนชั้นสูงจนถึงอายุ10 ขวบ หลังจากอายุ10 ขวบ ฉันก็ชอบอ่านหนังสือฆ่าเวลา เป็นงานอดิเรกเช่นเดียวกับชาติที่แล้ว และก็ยังคงฝันกลางวันอยู่ ถ้าใช้เวทมนต์ไม่ได้ ก็ไม่มีประโยชน์ที่จะอยู่ในโลกแบบนี้หรือเปล่านะ แล้วก็กลัวโดนเสือกัดด้วย ใครช่วยเดินทางข้ามมิติมากู้โลกหน่อยไม่ได้เหรอ วาเลรี เลอา โบลเชก อายุ 18 ปี โทรศัพท์ก็ไม่มี เป็นโลกอันแสนน่าเบื่อที่ไม่น่าอยู่เลย ได้ยินที่พูดคนเดียวทุกอย่าง ท่านพี่ ท่านพี่ ถ้าเบื่อก็มาเล่นกับหนูสิ จู่ๆพูดเรื่องอะไรกันเนี่ย และการพบปะกับพวกเลดี้ ขอบคุณที่มางานเลี้ยงน้ำชาของฉันในวันนี้นะคะ ฉันเตรียมที่คั่นหนังสือไว้ด้วย งานเลี้ยงน้ำชาของเลดี้ ที่คั่นหนังสือทำจากดอกไม้แห้งเหรอ ใช้ตอนอ่านหนังสือก็น่าจะดีแฮะ ว่าแต่เรียกมารวมตัวทำไมเหรอคะ อีกไม่กี่วันก็จะได้เจอกันในงานเฉลิมฉลองวันชาติที่จะจัดขึ้นแล้วนี่นา เหตุผลเดียวที่เรียกให้ทุกคนมารวมตัวในวันนี้ไม่ใช่สิ่งอื่นใด แต่เป็นเพราะว่าฉันเหงาน่ะค่ะ ฉันเจ็บใจมากจนทนไม่ไหวเลยค่ะ ทุกคนก็น่าจะทราบกันแล้วใช่ไหมคะ ข่าวลือที่ว่าท่านดยุคเวลโลพาผู้หญิงเข้าบ้านน่ะ ได้ยินว่าเป็นหญิงเร่ร่อนจากที่ไหนสักแห่งนี่คะ เห็นว่าปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับปีศาจที่ปราสาทของไวเขา ทราบเรื่องที่ท่านดยุคเวลโลทำที่ปราสาทของไวเขากันใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ได้ยินว่าเผชิญหน้ากับออกที่น่าหวาดกลัวกว่า10ตัวด้วยตัวคนเดียวเลย ทุกคนเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือตอนที่เขากลับมา อย่าลืม สิคะ ท่านดยุคอุ้มหญิงสาวผมดำปริศนาไว้ในอ้อมกอดด้วยต่างหากค่ะ ผมสีดำเหรอคะ ใช่ค่ะ ดำสนิททั้งสีผมและดวงตา เขาว่านางแกว่งดาบใส่อัศวินที่พยายามจะช่วยชีวิตนางด้วยค่ะ ถ้าผมสีดำและตาสีดำ ชาติก่อนเราก็มีผมกับตาสีนั้นเลยนี่นา น่าตกใจจริงๆ นางเป็นคนเถื่อนหรือเปล่า บุคคลปริศนาที่จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างนั้นเหรอเนี่ย หรือว่าจะเป็นคนเกาหลีคนเอเชีย หรือว่าเดินทางข้ามมิติมางั้นเหรอ?